เลยแฮะ มีอะไรอัปเดต ไม่ได้เล่นนาน บ้านกูอยู่ไหน บ้านกูอยู่ไหน ชิบหายแล้วจำได้ว่าสร้างบ้านไว้นะ ตามหาบ้านตัวเองนะ เป็นแบบที่ไม่ได้เล่นมา หลายวันแล้ว ช่วงเดือนเมษาที่ผ่านมานี่คือไม่ได้เล่นเลยเนี่ย เฮ้ย ของใหม่เหรอ ใช้การโกงแม่ง เรากลับบ้านของเรากันดีกว่า มาน้ำเหรอ น่าจะอยู่แถวๆนี้ นี่ไงเจอละ ไม่ใช่บ้านนะ นี่ไงเจอแล้ว เฮ้ยเฮียเฮีย อันนี้สะพานเก่าไม่ใช่อันนี้สะพานใหม่ กูรู้สร้างทำไม อะไรอะ ไป บ้านต้นไม้นี่คือยังรื้อไม่เสร็จเลย ต้องขึ้นไปก่อน ดูสภาพ ไว้อย่างนี้ไปก่อน ซาบะละปะหังกู จะพาไปดูบ้านครับทุกคน อันนี้เป็นหลังแรกนะที่เราปิดประตู อุ้ย ไปเลยทุกคน เดี๋ยวผมกำลังดูคลิปในคอมอยู่ ใจเย็นนะ ผมจะดู นี่คือบ้านที่ผมสร้างคนเดียว เพราะไม่มีใครมาช่วยสร้าง เพื่อนผมนี่ไม่ให้เล่นปลูก ผมไม่ได้มาด้วย นี่ก็เป็นสวนที่ผมสร้างเองนะ จะแหลกๆ นะ เพราะว่านั่นแหละ กูสร้างมาทำไม มันไม่มีอะไรมาก สร้างไว้งั้น ก็อีกหลังหนึ่ง มีสามหลังแล้ว อันนี้ก็เป็นที่แอบ มาแอบ สร้างที่ ก็อีก นั่นคือบ้านชั้นบนนะ เรามาดูชั้นล่างกัน ไป ชั้นล่างก็สร้างเหมือนกัน แต่มีคนมาช่วยสร้าง แต่เขาก็ไม่ได้มาแล้ว เขาไปไหนไม่รู้ เดี๋ยวนะ ผมร้อนมากเลยช่วงนี้ อยู่ข้างบน ห้องอยู่ข้างบน มันร้อนอย่างเนี้ย ร้อนจัดเลย วันนี้ไม่มีลมเลยแฮะ บนห้องกูเนี่ย สู ชิบหายแล้ว มืดแล้วเหรอ ไวจัง โคตรง่วงเลย ชิบหายแล้วคน บัก SCP-096 มันจะมาแล้ว โอ้ เกมแข่งเนี่ยอร่อย หมายความ มาหาขวม ไปมาทุกคน เอ้ย โห ขากู ห้ามหน่อย โอเค มาละ คือแมปนี้มันยังไม่มีกระจกข้างเลย แป๊บนึงทุกคน ง่วง โอเคมาแล้ว ผมไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีอะไอ้แมปนี้มันไม่มีโอ้ยผมเห็น คือแบบนี้มันผมสร้างมันกับเพื่อนอีกคนนึงก็คือชื่อ เดี๋ยวนะหาก่อน ผมหาชื่อเพื่อนอันนี้นี่ ฮะ เนี่ยชื่อเพื่อนผมนะ ซึ่งรู้จักกันตั้งแต่ มันเข้ามาไม่พูดดีกว่า รู้จักนานแล้วคนนั้น มันช่วยสร้างแล้วที่เหลือผมมันเนี่ยมันก็ไม่ได้เล่นแล้ว มันเล่นแหละแต่ปู่มันไม่ให้เล่นเกม อันนี้เป็นท่าเรือ อันนี้คือช่วยกันอันนี้ช่วยกันสร้างนะ ช่วยกันสร้าง อันนี้ก็ท่าเรือที่ผมสร้างเอง ก็มาห้ามหน่อยนี่ ท่าเรือแบบโอเคนั่นแหละ ไปละ ไอ SCP-096 มันไปไหนของมันวะ มันไปไหนแล้ววะ โอเค อันนี้เป็นบ้านล่ะ กูรู้กูสร้างมันทำเหี้ย มันจะก้อน คือ โอ้ อันนี้ก็คือเป็นบ้านร้าง บ้านร้างมันเป็นบ้านมีคน ของมัน SCP-096 มันตายแล้วเหรอวะผมไม่เห็นมันเลยเนี่ย อะไร มันสไลด์ได้เกมนี้ มาตกปลากันดีกว่าพี่น้อง เฮ้ย ฮิฮิ มันจะได้ปลา ชอบได้หมึกมันจะได้ดีมันจะเป็นของดีมากนะพวกหมึกพวกอะไรมันจะดีมากเกมนี้แบบนี้ถ้าใครอยากเล่นจอยมาได้เลย ชื่อระบบผม แบบนี้ก็ลองหาดูนะครับ เดี๋ยว ไม่ได้ปลาได้แล้ว เชี่ยปลาส้ม ปลาดิโม ปลาของเล่นอะ ทำแห้งแป๊บนึง ปล่อยเหี้ย กินน้ำอยู่ เอาไอ้เหี้ย เอา แบบนี้ถ้าใครใส่หูฟังเล่นน่ะ บอกเลยจะตกใจเสียงเหี้ยนะ นี่ เดี๋ยวเหี้ย ฮิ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  เป็นเหี้ย มีท่าเรือดีๆไม่ตกนะมาตกตรงนี้ดีกว่า เฮ้ย นี่ไง ถ้าแรกน่าจะของดี อ่ะคุณดูนะ ผมได้ปลาหมึกนะ คุณเห็นไอ้หมึกสีนี่ปะเนี่ยที่ผมได้มาผมจะกินให้ดูนะแล้วดูพลังงานนะ เป็นไง คือถ้าเป็นได้หมึกกับพลังงานจะดีมากไอ้ปลาตัวนี้ก็เหมือนกัน มันเป็นหัวฉลามหรืออะไรไม่รู้แต่ไม่รู้ผมจะตกได้หรือเปล่า บางครั้งตกปลาไปตกบนบก นี่ ปวดหลัง อ้าวได้ปลาตัวเดิม ไม่ไง เออแบบนี้เพราะที่ผมอัดนะเพราะว่าผมอยากให้คนมาช่วย ช่วยกูหน่อยเถอะไอ้เหี้ย คือเนี่ยคือสร้างอยู่สองคนอะไม่มีใครช่วยเลย เดี๋ยวตกไปแป๊บนึงผมจะไปดูพื้นที่ตรงนั้นนะ ไม่รู้นะมูว่าเราไปตรงนู้นได้พันมันไม่ได้นะ เฮ้ยเร็วนี่เออได้ละ เชี่ยปลาหมึกแดง เนี่ยดูค่าฝั่งซ้ายไอ้ฝั่งขวา มันจะมีบอก เห็นปะถ้าเป็นปลาเนี้ยเนี่ยตัวนี้ผมกดอยู่15เนี่ยไอ้พวกนี้คือ เลือดอันนี้สีเขียวจะเป็นเลือดสีฟ้าจะเป็นพลังงานสีเขียวไอ้สีส้มมันจะเป็นความหิว เรากินเลย เกมนี้ไม่มีเรือครับ เรือโง่ มันมีอะ แต่มันต้องดรอป ไม่รู้ว่าไปทางไหน เจ็บคอ โอ๊ย ไอ้เหี้ย นี่บ้านใครเนี่ย โอ้ มืดแท้ เออ ไหนไหนละ ไฟ เอ้า ได้ละ ติดไว้แถวๆ บ้านนะฮะ อุ้ย หัวกู โอเค ทำไมมันเอียงๆ อะ อ๋อ มันเอียงอยู่แล้วนะฮะ ตากูเอียงหรือว่ามันอย่างนี้อยู่แล้ววะ ตากูเอียง รู้ละ ติดไว้นิดนึง โอเค อ๋อ แหลก แหลก แหลกยังไง มึงดูแบต นี่คือบ้านที่เรา ฮะ เหี้ยอะไร ไม่รู้ อันนี้เป็นบ้านสุดๆ ของเรา แต่ตอนนี้มันน่าจะใกล้จะมืดแล้ว ตรงไหนมันเป็นเกาะบ้างวะเฮ้ย นี่มันใช่เกาะเปล่าวะ ไม่แน่ใจว่าตรงไหนคือเกาะนะ มันไม่ใช่เกาะหรอก แต่ว่ามันเป็นเกาะแหละ แต่ผมอาจจะมาทำสิ่งหลายๆ อย่างตรงนี้นะ เช่นแบบสร้างบ้านสร้างอะไร แต่ผมคิดว่ากลับบ้านก็ดีกว่า เพราะตอนนี้มันใกล้จะมืด มันมืดแล้วนะ อันนี้เกาะ อันนี้เรามาบ้านเรานะฮะ เหี้ย อันนี้มาเล่นมาเรื่อยเปื่อยกูอะ โอ้ โอ้ ห่วย โอเค ก็น่าจะแค่นี้แหละครับ เพราะว่าเราแค่มาดูมันเฉยๆ เราอัดคลิปของผม เจอกันครับ คลิปหน้า เป็นเกมอะไรดี มีสองเกมอะไรเงี้ย ก็น่าจะแมปอื่นแหละ เจอกันพรุ่งนี้ครับ เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วย